ออสเตรเลีย ออสเตรียสองชื่อประเทศที่ดูเผินๆจะเห็นได้ว่ามันมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากเลย แตกต่างกันแค่ตัวอักษร AL เท่านั้นเอง และอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยสับสนในการเรียกชื่อได้ในบางครั้ง จริงๆแล้ว 2 ประเทศนี้เนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันเกี่ยวข้องกันในแง่ของที่มาของชื่อประเทศไหม มีอะไรบางอย่างที่มีความเกี่ยวข้องกันทั้งแง่ของพื้นฐานทางประวัติศาสตร์องค์ประกอบอื่นๆบ้างหรือเปล่า สงสัยกันไหม เราจะมาร่วมหาคำตอบกันใน Quest Series กับครูแป๊บ Insight Social Study ในตอนนี้กันนะครับ สวัสดีครับครูแป๊บจาก Insight Social Study เรียนรู้สังคมศึกษาแบบเข้าถึงกับครูแป๊บนะครับ ก็มาอยู่กันในส่วนของ Quest Series นะครับ ซึ่ง Quest Series ในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 5 กันแล้วนะครับ กับตอนที่มีชื่อว่าออสเตรีย ออสเตรเลีย เอ๊ะสองประเทศนี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันไหม ก็เป็นชื่อ 2 ประเทศที่มีความใกล้เคียงกันในแง่ของตัวชื่อมากเลยนะตัวอักษรที่แตกต่างมีเพียงแค่ตัวอักษร AL เท่านั้นเองเพราะเราใส่ตัวอักษร AL เข้าไปในประเทศออสเตรียมันจะกลายเป็นออสเตรเลียได้ทันทีเลยเนาะซึ่งความแตกต่างกันแค่นี้แหละ มันก็เลยทำให้พวกเราอาจจะเกิดความเข้าใจผิดในการเรียกชื่อหรือในการฟังได้ในบางครั้ง บางครั้งพูดออสเตรเลียฟังเป็นออสเตรีย พูดออสเตรียฟังเป็นออสเตรเลีย เคยบ้างไหมประสบการณ์แบบนี้นะครับ ด้วยความแตกต่างกันเพียงแค่เล็กน้อยขนาดนี้ครับก็เลยอยากจะมีคำถามที่ถามพวกเราต่อกันไปสักนิดหนึ่งว่าพวกเราคิดว่าจริง ๆ แล้วออสเตรียกับออสเตรียเนี่ยเขามีความ เกี่ยวข้องกันมีที่มาในแง่ของตัวรากทางภาษาที่มีความสัมพันธ์กันหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะมองลึกไปกว่านั้นก็ได้นะก็คือในเรื่องของวัฒนธรรม ในเรื่องของภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ คิดว่าเกี่ยวข้องกันไหม อ่ะให้เวลาคิดแล้วกันเอา5วิ5 4 3 2 1 ตู้หมดเวลานะครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ ระหว่างออสเตรียกับออสเตรเลียเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันในประเด็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างออสเตรียกับออสเตรเลียว่ามีประเด็นในเรื่องของอะไรบ้างเนาะ ครูปั๊บอยากจะ warm up พวกเราเล็กน้อยก่อนนะครับ ด้วยการที่ให้เรามาทำความรู้จักกับออสเตรียกับออสเตรเลียให้มากขึ้นว่าเวลาที่เราพูดถึง 2 ประเทศนี้เราจะนึกถึงภาพอะไรขึ้นมาได้บ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของออสเตรียก่อนละกันเนาะสำหรับออสเตรียนั้น เรื่องแรกที่ครูปั๊บอยากยกตัวอย่างขึ้นมานั้นจะเกี่ยวข้องกับนักดนตรีคลาสสิกท่านหนึ่ง ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ว่านักดนตรีคลาสสิกคนนี้เนี่ยเป็นชาวออสเตรียนะครับอ่ะ นักดนตรีคนนี้นะครับก็คืออมาดิอุส วอล์ฟกัง โมซาร์ทนั่นเองเคยได้ยินชื่อไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เรียนพวกดนตรีสากลเนี่ยต้องเคยได้ยินชื่อแน่ๆใช่ไหม โมซาร์ทนั้นเป็นดนตรีที่อยู่ในช่วงของศตวรรษที่ 18 นะครับ แนวดนตรีที่โมซาร์ทแต่งออกมานั้นในทางดนตรีเขาจะเรียกกันว่าดนตรีแบบคลาสสิกนั่นเองนะครับ โมซาร์ทได้มีการแต่งเพลงที่ใช้ในการเล่นสำหรับพวกวงออเคสตรานะครับออเคสตราเนี่ยมันก็จะเป็นวงดนตรีที่มีเครื่องดนตรีอันหลากหลายนะครับ นอกจากมีลักษณะของออเคสตราแล้วก็จะมีในส่วนของโซนาตานะครับโซนาตาเนี่ยจะเป็นบทเพลงที่เอาไว้ใช้ในการเล่นเครื่องดนตรีเดี่ยวๆเนาะที่โดดเด่นของโมซาร์ทจะเป็นเปียโนโซนาตานะครับ คนที่เรียนเปียโนเนี่ยเริ่มต้นเวลาเราเริ่มเรียนเนี่ยก็จะมีโน้ตพื้นฐานมาให้เราเรียนใช่ไหมมันก็จะเป็นเปียโนโซนาตาที่โมซาร์ทเนี่ยแต่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของภาพแรกที่เราจะนึกถึงออสเตรียขึ้นมาได้นะครับ ภาพที่ 2 ที่จะทำให้เรานึกถึงออสเตรียขึ้นมาได้ เป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์อีกหนึ่งเหตุการณ์ เหตุการณ์นี้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับครูปั๊บเชื่อว่าทุกคนนั้นน่าจะเคยผ่านกันมาบ้างแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของชนวนเหตุของการเกิดสงครามโลกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นมีจุดระเบิดที่สำคัญก็คือเกิดขึ้นมาจากรัชทายาทของจักรวรรดิออสเตรียฮังการี เห็นชื่อไหมจักรวรรดิออสเตรียตึ๊ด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 แล้วมันจะมีฮังการีเพราะเขาตอนนั้นเขาไปรวมฮังการีเข้ามาด้วยนะครับลักษณะแบบนี้ก็คืออาร์คดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ถูกลอบสังหารที่ซาราเยโวนะครับซึ่งเป็นเมืองเอกของแคว้นบอสเนียนั่นเองนะโดยทางออสเตรียฮังการีเนี่ยปักใจเชื่อว่าคนร้ายนั้นมีความเกี่ยวข้องกับทางเซอร์เบีย มันก็เลยทำให้ทางออสเตรียฮังการีเนี่ยมีความขัดแย้งกับเซอร์เบีย ตอนหลังก็ไปลากเอาเยอรมัน เอารัสเซีย เอาฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง มันก็เลยขยายกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับ นี่ก็คือภาพที่ 2 ที่เราจะนึกถึงออสเตรียขึ้นมาได้นะครับ ภาพที่ 3 ที่ครูปั๊บยกขึ้นมานั้นเป็นภาพที่ร่วมสมัยสักนิดหนึ่ง และครูปั๊บก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านสิ่งนี้มาแล้วนะครับ นั่นก็คือชื่อของอาหารที่มีชื่อว่าไส้กรอกเวียนนานั่นเองนะครับ คนที่ทานหมูทานไก่ได้น่าจะเคยทานมาแล้วใช่ไหม ชื่อเวียนนานั้นเป็นชื่อของเมืองหลวงออสเตรียนั่นเองนะครับ ลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือ 3 ภาพหลักๆ เวลาเราพูดถึงออสเตรียครูปั๊บคิดว่าเป็น 3 ภาพหลักที่สำคัญที่ยกขึ้นมานะครับ แต่สำหรับคนอื่นนั้นอาจจะนึกถึงภาพอื่นก็ได้นะ เพราะจริงออสเตรียเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่บางคนอาจจะนึกถึงภาพของบุคคลสำคัญกษัตริย์หรือราชินีที่สำคัญของออสเตรียก็ได้ หรือบางคนอาจจะนึกถึงภาพสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ มีอีกมากมาย ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เคยไปเที่ยวออสเตรียมาแล้วเนี่ยน่าจะเห็นภาพอะไรหลากหลายของครูปั๊บเนาะเสร็จจากฝั่งออสเตรียที่เราไปดูในฝั่งของออสเตรียกันบ้างนะครับ ในส่วนของออสเตรียนั้นภาพแรกที่ผมอยากจะยกให้พวกเราได้มองเห็นก็คือ สัตว์พื้นเมืองของเขานะครับ สัตว์พื้นเมืองของออสเตรเลียนั้นจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นะครับสองประเภทนะประเภทแรกที่พูดถึงสัตว์ประเภทนี้ต้องนึกถึงออสเตรเลียแน่นอนก็คือจิงโจ้นั่นเองนะครับจิงโจ้เนี่ยคนออสเตรเลียใช้เป็นตราแผ่นดินของเขาด้วยเนาะคือถ้าเราดูจากตัวตราแผ่นดินของออสเตรเลียเนี่ยจิงโจ้จะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือนั่นเองนะครับ นอกจากจิงโจ้แล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกหนึ่งชนิดที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวของออสเตรเลียก็คือหมีโคอาล่าเนาะน่ารักน่ารักแบบนี้แหละนะครับทั้งหมีโคอาล่าแล้วก็จิงโจ้เนี่ยถูกนำไปใช้เป็นพวกตรากีฬาพวกมาสคอตต่างๆ มากมายของ พวกทีมกีฬาต่างๆในออสเตรเลียนะครับแล้วก็พวกเวลามีมหกรรมกีฬาใหญ่ๆเนี่ยออสเตรเลียก็มักจะดึงสัตว์พวกนี้ขึ้นมาเป็นมาสคอตของตัวเองนะถัดจากในเรื่องของสัตว์พื้นเมืองเราดูคนบ้างไหมในแง่ของคนเนี่ยก็ว่าอยากจะยกตัวอย่างชนพื้นเมืองเดิมของออสเตรเลียนะครับซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะเคยรู้จักชนพื้นเมืองกลุ่มนี้มาแล้วนะชนพื้นเมืองกลุ่มนี้เนี่ยอยู่มาก่อนที่พวกชาวผิวขาวเนี่ยจากยุโรปจะเดินทางเข้ามาในช่วงศตวรรษที่ 17 นั่นก็คือพวกอบอริจินนั่นเองนะครับอบอริจินนั้น พวกนี้จะมีสีผิวที่เข้มแตกต่างจากพวกยุโรปที่เข้ามาเพราะยุโรปจะเป็นพวกคอเคซอยนะพวกนี้จะเป็นชนพื้นเมืองก็สีผิวก็จะเข้มกว่าแล้วเขาก็จะทาหน้าด้วยแป้งสีขาวๆนะครับอาจจะมีการใช้อาวุธพวกบูมเมอแรงพวกหอกปลายาวพวกเนี้ยนะครับปัจจุบันนั้นพวกอบอริจินนั้นจะมีถิ่นฐานหลักอยู่ที่ออสเตรียทางตอนเหนือนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่เราจะนึกถึงออสเตรียขึ้นมาได้นะครับภาพที่ 3 ที่ครูปั๊บอยากจะยกตัวอย่างในกรณีของออสเตรียขึ้นมาเราเห็นสัตว์เราเห็นคนไปแล้วนะทีนี้ไปดูในแง่ของตัวสถานที่กันบ้างนะครับสถานที่ที่ครูปั๊บยกตัวอย่างขึ้นมานี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของออสเตรเลียเนาะออสเตรเลียอาจจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่หลายแห่งแต่ว่าที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเวลาพูดถึงปุ๊บเราจะนึกถึงออสเตรเลียขึ้นมาได้เลยถือเป็นแลนด์มาร์คของประเทศเลยนะครับนั่นก็คือซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์นะครับหรือโรงอุปรากรซิดนีย์ทุกคนน่าจะเคยเห็นแน่นอนใช่ไหม อย่างนี้นะครับซึ่งซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ชื่อก็บอกแล้วว่าซิดนีย์ดังนั้นสถานที่นี้ก็ตั้งอยู่ที่เมืองซิดนีย์แล้วซิดนีย์ก็ถือเป็นเมืองสำคัญเวลาพูดถึงออสเตรเลียเมืองนี้ก็จะลอยขึ้นมาอันดับแรกๆแต่ก็ต้องจำไว้นิดนึงเนาะว่าซิดนีย์เนี่ยถือเป็นเมืองท่าที่สำคัญของออสเตรเลียแต่ไม่ใช่เมืองหลวงนะครับทุกคนถ้าเป็นเมืองหลวงของออสเตรเลียนั้นจะมีชื่อว่าแคนเบอร์ราจะอยู่ใกล้ๆกันเนาะอย่าสับสนนะครับโอเคและนี่ก็คือภาพของความเป็นออสเตรเลียและออสเตรียในส่วนของการ warm up คิดว่าทุกคนคงจะมองเห็นภาพของออสเตรียกับออสเตรียอย่างชัดเจนแล้วเนาะ ทีนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างออสเตรียกับออสเตรเลียสองชื่อประเทศที่ฟังดูแล้วคล้ายคลึงกันมากเลยแต่มีมิติของความแตกต่างกันในหลากหลายเรื่องนะครับเริ่มเรื่องแรกที่เราจะดูความแตกต่างกันก็คือในเรื่องของที่ตั้งลักษณะของประเทศนั่นเองนะครับ เริ่มจากออสเตรียนะครับออสเตรียเป็นประเทศที่อยู่ในซีกโลกเหนือในพื้นที่ของทวีปยุโรปนะครับโดยตำแหน่งของออสเตรียจะอยู่ในภูมิภาคยุโรปตะวันตกนั่นเองนะครับแต่ว่าพื้นที่จะอยู่มาทางด้านของตะวันออกสุดของยุโรปตะวันตกเนาะ ลักษณะของ ออสเตรียเนี่ยในทางภูมิศาสตร์เราจะเรียกว่า landlocked ถ้าเราดูจากลักษณะของพื้นที่คำว่า landlocked ในที่นี้ก็หมายถึงดินแดนที่ไม่ติดกับชายฝั่งทะเลเลยนะครับล้อมออสเตรียทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นประเทศต่างๆนะที่เป็นแผ่นดินล้อมทั้งหมดนะอันนี้ก็คือจุดเด่นของออสเตรียหันกลับมาดูในฝั่งของออสเตรเลียซึ่งตรงกันข้ามกับออสเตรียทุกอย่างนะครับออสเตรเลียนั้นอยู่ในซีกโลกใต้เนาะในพื้นที่ที่เรียกกันว่าภูมิภาคโอเชียเนียนั่นเองนะ ลักษณะของออสเตรเลียเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นทวีปทวีปหนึ่งนะครับมีลักษณะพื้นที่เหมือนกับเกาะถ้าเราดูจากตัวแผนที่นะครับดังนั้นก็คืออย่างที่บอกถ้าเป็นเกาะก็คือไม่ติดกับประเทศใดๆเลยใช่ไหมล้อมทั้งหมดก็คือชายฝั่งทะเลหมดเลยอันนี้คือข้อแตกต่างที่สำคัญเนาะออสเตรียเป็น landlocked ไม่ติดทะเลเนาะแล้วก็มีลักษณะอยู่ในซีกโลกเหนือด้วยในขณะที่ออสเตรเลียนั้น ล้อมรอบเป็นทะเลทั้งหมดนะครับแล้วก็อยู่ในซีกโลกใต้นั่นก็คือความแตกต่างเรื่องแรกนะเรื่องของที่ตั้งลักษณะของประเทศโอเคไปดูความแตกต่างในเรื่องที่2กันกว่าในเรื่องที่2นี่แหละที่เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆมันดูเหมือนมันใกล้เคียงกันเขาน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันแต่ความจริงไม่ใช่ซึ่งนั่นก็คือ ที่มาของชื่อประเทศรากภาษานั่นเองนะครับอ่ะเริ่มจากในส่วนของออสเตรียกันก่อนนะครับสำหรับออสเตรียนั้นถ้าเราจะดูที่มาของชื่อประเทศของเขาเนี่ยจะต้องไปดูเป็นภาษาเยอรมันเนาะเนื่องจากว่าคนออสเตรียเนี่ยเขาพูดภาษาเยอรมันเป็นหลักนั่นเองนะครับและภาษาเยอรมันของชื่อประเทศออสเตรียก็คือคำว่า Österreich นะครับคำว่า Österreich นั้นมีที่มาจากภาษาเยอรมันที่เก่ากว่าอีกทีนึงคือคำว่า Österreichi นะครับคำคำนี้แปลว่าอาณาจักรทางตะวันออกทั้งนี้ก็เพราะว่าออสเตรียนั้นตำแหน่งของเขาตั้งแต่สมัยที่มีบทบาททางการเมืองในยุโรปขึ้นมาเนี่ยอยู่บริเวณพื้นที่ตะวันออกสุดของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับหรือในที่ภาษาอังกฤษก็คือ Holy Roman Empire จักรวรรดินี้ตั้งขึ้นมาในช่วงปีคริสตศักราช900 กว่าๆนะครับซึ่งอยู่ในช่วงของกลางๆถึงปลายๆสมัยกลางแล้วนะครับแต่ว่าอายุของจักรวรรดิเนี่ยจะลากยาวต่อไปจนกระทั่งถึงในช่วงของสงครามนโปเลียนต้นศตวรรษที่ 19 เลยทีเดียวดังนั้นจักรวรรดินี้จะมีอายุที่ยาวนานมากนะครับแล้วในช่วงต้นๆของสมัยใหม่ก็คือในช่วงศตวรรษที่ 15 เนี่ยผู้ปกครองของทางออสเตรียก็คือสายราชวงศ์ฮับสบูร์กเนี่ยจะได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นจักรพรรดิของจักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์แล้วมีบทบาททางการเมืองของยุโรปต่อเนื่องต่อไปจนกระทั่งในช่วงสงครามนโปเลียนด้วยตอนที่จักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะสิ้นสุดได้ประมาณ 2-3 ปีนะครับทางออสเตรียเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าจักรวรรดิเนี่ยท่าทางจะไม่ไหวแล้วสู้จักรพรรดินโปเลียนของทางฝรั่งเศสไม่ได้ทางออสเตรียเนี่ยเขาก็ตั้งจักรวรรดิของตัวเองขึ้นมาในช่วงปีคริสตศักราช1806 ก็คือก่อนที่โรมันศักดิ์สิทธิ์จะสิ้นประมาณ 2-3 ปีนะครับแล้วจักรวรรดิออสเตรียตรงนี้ก็จะดำรงคงอยู่ต่อไปจนกระทั่งถึงในปี 1867 เนี่ยก็จะไปเอารวมเอาฮังการีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเกี่ยวเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิในลักษณะที่เป็นลักษณะระบอบสมมุติสิทธิราชคู่เราจะเรียกลักษณะจักรวรรดิตรงนี้ตั้งแต่ปี 1867 ต่อไปว่าจักรวรรดิ ออสเตรียฮังการีนั่นเองนะครับแล้วก็จักรวรรดิเนี่ยก็จะมีอายุมีบทบาทสำคัญต่อการเมืองของยุโรปต่อไปจนกระทั่งในช่วงของสงครามโลกครั้งที่1ที่เมื่อกี้กูแบบพูดถึงในประเด็นเรื่องของภาพจำของออสเตรียไปแล้วเนาะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับออสเตรียฮังการีนั้นทำสงครามกับทางอังกฤษกับฝรั่งเศสแล้วเราก็รู้แล้วว่าอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฝ่ายที่มีชัยชนะใช่ไหมดังนั้นจักรวรรดินี้ก็จะสิ้นสุดหลังสงครามโลกครั้งที่1ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยออสเตรียก็จะมีการพัฒนาเป็นระบอบสาธารณรัฐนั่นเองนะครับมีรูปแบบรัฐเป็นลักษณะอย่างนี้ตั้งแต่ในปี 1955 เป็นต้นมานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือภาพของโครงสร้างพัฒนาการของ ออสเตรียหรืออธิบายประวัติศาสตร์แบบคร่าวๆให้ฟังนะครับกลับมาในส่วนของที่มาของชื่อต่อนะเมื่อกี้ลากยาวเป็นนิดนึง ในแง่ของตัวที่มาของชื่อนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะว่าคำว่าออสเตรเลียที่แปลว่าอาณาจักรทางตะวันออกก็หมายถึงว่าออสเตรียนั้นตำแหน่งของเขาเนี่ยอยู่ในบริเวณพื้นที่ตะวันออกสุดของจักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์และอย่างที่บอกตอนหลังเขามีบทบาทในโรมันศักดิ์สิทธิ์มันก็เลยทำให้เขามีความเกี่ยวข้องกับชื่อจักรวรรดิตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คือความหมายของชื่อจริงๆเนาะแต่คำว่าออสเตรียที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน AUSTRIA ตรงเนี้ยจริงๆมันเป็นการเรียก ออสตาริชีให้เป็นภาษาละตินนะครับภาษาละตินเวลาที่เขียนอักษรก็จะเหมือนที่เราออกเสียงไปในภาษาอังกฤษทุกวันนี้นะครับ AUSTRIA แต่ในภาษาละตินเนี่ยเขาจะออกเสียงว่าออสเตรียนั่นเองเหตุผลที่ต้องเรียกเป็นภาษาละตินก็เพราะว่าในช่วงต้นๆของสมัยใหม่ที่ทางออสเตรียเนี่ยขึ้นมามีบทบาททางการเมืองในยุโรปเนี่ยมันเป็นช่วงที่ภาษาละตินนั้นได้รับความนิยมมากกว่าภาษาละตินเหมือนเป็นภาษากลางเทียบกับภาษาอังกฤษในปัจจุบันส่วนภาษาเยอรมันนั้นถือเป็นภาษาถิ่นที่ ใช้กันในเฉพาะในพื้นที่นั่นเองลักษณะแบบนี้มันก็เรียกว่าออสเตรียนั่นเองแบบนี้นะครับแล้วคำว่าออสเตรียมันก็เลยพัฒนาเกี่ยวข้องกับคำว่าออสเตรียในภาษาอังกฤษมันก็เลยเนี่ยดูเหมือนจะไปใกล้เคียงกับออสเตรียจริงๆแล้วที่มาของชื่อประเทศจริงๆแล้วต้องเป็นภาษาเยอรมันนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็คือในฝั่งของออสเตรียหันกลับมาดูในฝั่งของออสเตรียกันบ้างนะครับออสเตรียนั้น ที่มาของชื่อประเทศมาจากคำว่า Terra Australis Incognita นะครับซึ่งคำคำนี้เป็นภาษาละตินมีความหมายว่าดินแดนทางใต้ที่ไม่เป็นที่รู้จักทั้งนี้ก็เพราะว่าเดิมทีนั้นพวกกรีกและชาวโรมันในช่วงสมัยโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าในพื้นที่ดินแดนอีกฟากฝั่งหนึ่งของเขาก็คือหมายถึงซีกโลกใต้นะเพราะว่าพื้นที่ของพวกกรีกกับโรมันก็มาทวีปยุโรปถูกไหม น่าจะมีผืนแผ่นดินอยู่ เช่นเดียวกับในซีกโลกเหนือที่เขาอยู่นั่นเองนะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีวิทยาการในตอนนั้นเนี่ยมันยังมีความก้าวหน้าไม่มากพอที่จะสามารถสำรวจพื้นที่ทางใต้ได้พบเวลาเขาวาดแผนที่เนี่ยก็เลยวาดเป็นลักษณะโอเคเป็นลักษณะเป็นแผ่นดินนี้คร่าวๆเอาไว้ก่อนนะครับจนกระทั่งมาถึงในช่วงศตวรรษที่17เนาะ ก็จะมีชาวยุโรปกลุ่มแรกที่เดินทางเข้ามาพบพื้นที่ที่เป็นออสเตรเลียในปัจจุบันนะครับก็คือเป็นชาวดัชนั่นเองนะครับหรือพวกประเทศในพวกดัชก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับโดยพื้นที่ที่เขาพบออสเตรเลียเนี่ยจะเป็นชายฝั่งทางตอนเหนือแล้วก็ทางตะวันตกของประเทศจุดที่ได้ไปส่วนใหญ่จะเป็นจุดที่ไม่อุดมสมบูรณ์ดังนั้นพวกดัชเนี่ยก็เลยไม่ได้สนใจในการตั้งถิ่นฐานในออสเตรเลียเพียงแต่ว่า อ้างสิทธิ์ในดินแดนที่ตัวเองเข้าไปพบนะครับแล้วก็เรียกพื้นที่ในออสเตรเลียในจุดที่ตัวเองไปพบตรงนี้ว่านิวฮอลแลนด์นิวฮอลแลนด์ก็เลยเป็นชื่อแรกๆในการเรียกออสเตรเลียนะครับ จนกระทั่งมาถึงในช่วงคริสตศักราช 1770 นะครับกัปตันเจมส์คุกชาวอังกฤษได้เดินทางเข้ามาพบพื้นที่บริเวณชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลียในปัจจุบันซึ่งทุกวันนี้พื้นที่แถบนี้ก็คือย่านเมืองซิดนีย์เมืองสำคัญของประเทศออสเตรเลียเขานะครับ แล้วจุดตรงนี้เป็นจุดที่แตกต่างจากจุดที่พวกดัชไปเจอตรงที่ว่าเป็นจุดที่มีภูมิประเทศภูมิอากาศรวมถึงทรัพยากรที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าพวกอังกฤษตอนหลังก็เลยสนใจที่จะเข้ามาตั้งถิ่นฐานนะครับโดยคนกลุ่มแรกที่ชาวอังกฤษเอาเข้ามาถิ่นฐานก็จะเป็นพวกกลุ่มนักโทษนะจากนักโทษต่อมาก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มอื่นเนี่ยเข้ามาตั้งถิ่นฐานมากมายจนกระทั่งทำให้ออสเตรเลียเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับอังกฤษไปในตัวนะครับก็เหมือนกับตรงนี้ก็การทำให้ออสเตรเลียเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษไปด้วยนั่นเองนะครับจนกระทั่งถึงในปีคริสตศักราช 1901 เนี่ยทางออสเตรเลียก็ได้มีการ ประกาศเอกราชของตัวเองนะครับ โดยลักษณะการปกครองของออสเตรเลียเขาจะมีลักษณะเป็นแบบรัฐรวมนะครับ มีทั้งหมด 6 รัฐ พื้นที่เมืองหลวงก็คือแถบแคนเบอร์ราเนี่ยจะเรียกว่า Australian Capital Territory นั่นเองนะครับ เราก็จะมีอีกหนึ่งพื้นที่ซึ่งเราจะเรียกกันว่าเขตปกครองตนเองที่อยู่ทางตอนเหนือนะครับ ก็คือ Northern Territory นั่นเองนะครับ Northern Territory เนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของพวก Aborigine ที่เราคุยกันไปตั้งแต่ตอนแรกไปแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือในฝั่งของออสเตรเลียของรูปแบบรัฐพัฒนาการต่างๆ รวมถึงที่มาของชื่อประเทศ นั้นโดยสรุปแล้ว Terra Australis Incognita อันนี้คือฝั่งของออสเตรเลียเป็นภาษาละติน แต่ Österreichisch ในฝั่งของออสเตรียนั้นเป็นภาษาเยอรมันคนละจุดกันเลยเห็นไหมอันนี้ก็คือในแง่ของตัวที่มาในด้านของตัวชื่อประเทศรากภาษาต่างๆนะครับความแตกต่างในเรื่องที่ 2 ที่ไปดูความแตกต่างในเรื่องที่ 3 ซึ่งความแตกต่างเรื่องนี้บางคนอาจจะไม่ค่อยได้มอง แต่มันก็ถือเป็นความแตกต่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือรูปแบบรัฐบาลนะทั้งออสเตรียกับออสเตรียใช้การปกครองที่เป็นที่ popular หรือเป็นที่นิยมในปัจจุบันมากที่สุดก็คือประชาธิปไตยเหมือนกัน แต่แตกต่างกันในลักษณะของรูปแบบรัฐบาลนะครับ ในส่วนของออสเตรียนั้นใช้โครงสร้างแบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภา ซึ่งต้นแบบของระบบรูปแบบรัฐบาลแบบนี้จะเป็นในส่วนของทางฝรั่งเศสนั่นเองนะครับโอเค ลักษณะแบบนี้ก็จะมีประธานาธิบดีเป็น head of state นะครับหรือประมุขของรัฐ แล้วก็เป็น head of executive ก็คือเป็นประมุขของฝ่ายบริหารด้วยนะครับ นั่นก็คือประธานาธิบดีนะครับ แล้วประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็จะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีช่วยในการบริหารอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ประธานาธิบดีของออสเตรียคนปัจจุบันนั้นก็จะมีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ฟานเดเบเลนนะครับ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีซึ่งทางออสเตรียเนี่ยเขาจะใช้ศัพท์เรียกว่า Chancellor นะครับ ก็คือ คาร์ลเนฮัมเมอร์นั่นเอง อันนี้ก็คือในฝั่งของออสเตรียนะครับ ส่วนของฝั่งออสเตรเลียเนี่ยอย่างที่เราเรียนในส่วนของเกี่ยวกับในด้านของพื้นฐานจากตัวชื่อของประเทศที่มาของชื่อ เราจะเห็นได้ว่าออสเตรียเขามีความเกี่ยวข้องกับอังกฤษใช่ไหมงั้นโครงสร้างรูปแบบรัฐบาลของทางออสเตรเลียก็ต้องใช้แบบอังกฤษ ซึ่งนั่นก็คือโครงสร้างแบบรัฐสภานั่นเองนะครับแล้วรัฐสภานี้ก็เป็นโครงสร้างที่ประเทศไทยใช้ด้วยนะครับอ่ะลักษณะแบบรัฐสภานั้นประมุขของรัฐเนี่ยก็จะเป็นกษัตริย์หรือประธานาธิบดีนะครับลักษณะแบบนี้แต่จะเป็นประธานาธิบดีที่เป็นแค่ประมุขของรัฐเท่านั้นเนาะอันนี้ก็เสริมความรู้ให้เล็กน้อยนะครับแต่สำหรับออสเตรเลียแล้วเขาถือเป็นประเทศที่มีเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษมาก่อน ดังนั้นเขาจะถือกษัตริย์ของอังกฤษเป็นประมุขในลักษณะที่เรียกกันว่าประเทศในเครือจักรภพที่ถือกษัตริย์อังกฤษเป็นประมุขนั่นเองนะครับ ซึ่งกษัตริย์อังกฤษในองค์ปัจจุบันก็คือพระเจ้าชาร์ลที่ 3 นั่นเองนะครับ ในขณะที่ประมุขของฝ่ายบริหารก็เหมือนของเราเหมือนของอังกฤษนะครับแบบเดียวกันก็คือนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีของออสเตรียคนปัจจุบันนั้นมีชื่อว่าแอนโทนีอัลเบนิสนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือความแตกต่างในเรื่องที่ 3 ของ ออสเตรียกับออสเตรียก็คือในด้านของรูปแบบรัฐบาล แม้จะโครงสร้างจะเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันแต่ลักษณะรัฐบาลแตกต่างกันนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภา ฝั่งหนึ่งเป็นรัฐสภานั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความแตกต่างของออสเตรียกับออสเตรเลียจากโจทย์ที่ว่า ออสเตรีย ออสเตรเลีย เอ๊ะ 2 ประเทศนี้เขามีอะไรที่เกี่ยวข้องกันไหมสรุปคำตอบที่เราได้ก็คือไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ ก็คิดว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจสำหรับในส่วนของเรื่องราวเกี่ยวกับ 2 ประเทศนี้กันอย่างชัดเจนมากแล้วนะครับ โอเค ก่อนที่จะจากกันไปนะครับครูปั๊บก็ขอฝากในส่วนของ Quest Series ของครูปั๊บนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปครูปั๊บก็จะมี Quest Series ใหม่ๆที่จะให้พวกเราได้เห็น และสำหรับ Quest Series แรกที่ใครที่ยังไม่ได้ตามก็สามารถไปตามได้นะ อย่างเช่นพวกเรื่องรัฐชาติประเทศพวกนี้นะครับ หรืออย่างพวกศาสนาความเชื่อในสังคมไทยแบบนี้นะครับ ก็มีหลากหลายเลยเนาะ ยังไงฝากกดไลค์ที่วิดีโอตัวนี้และวิดีโอทุกๆตัวที่เราได้ดูในช่อง Insight Social Study by KruPap กันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องหรือกดสมัครก็สามารถกดสมัครกันได้นะครับ กดแล้วก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ปั๊บมีวิดีโอใหม่ๆก็จะสามารถติดตามชมกันได้กันต่อไปนะครับ โอเคครับ และสำหรับ Quest Series ในตอนออสเตรียกับออสเตรียตัวนี้ครูปั๊บก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ ไปแล้วครับสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับ